คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะกลับมาพบกับเฮียเป็ดชักแตกยาบกันอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับค่ายจิวลี่เช่นเคยนะตอนนี้อยู่เกม ChargeBuffalo นะครับผมนะ นี่เราพาถึงไปที่ 10,000 นะครับผมนะ ก็เป็นเกมที่ปั่น ได้จากเกมไอ้มันนี่นะฮะนะ โอเค มาเรามาหากำไรกันต่อดีกว่ากับเกมนี้นะครับผมนะมาขอ bet 20 เลยแล้วกันนะ อัตโนมัติไปเลยเกมนี้นะฮะ scatter ใช้3ตัวขึ้นนะท่านผู้ชมนะไอเหรียญน่ะที่เป็นเหรียญนะท่านผู้ชม แล้ววางมันจะเป็นรูปภูเขานะ เกมนี้ก็ลักษณะคล้ายๆ Buffalo King แหละผมว่านะแต่มันไม่รู้จะมีเป็น Money Respin หรือเปล่า โบนัสไม่รู้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเรารอไปดูด้วยกันแล้วท่านผู้ชมนะ โอเค bet 30ดีกว่า มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย2 เหรียญ2 เหรียญโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ต้อง3 เหรียญนะ เกม JILI ที่ผมดูว่าเกมแม่งเป็น ค่ายที่จ่ายง่ายมากเลยนะผู้ชมต้องลองมาเล่นกันดูนะ สนุกดีนะฮะ ไหลแล้วไหลไปน้ำแล้วตอนนี้ เอาอินซี เฮ้ยแต่มันไม่ได้ใจโอ้ย975 บาท ไอ้ตายเถอะคุณพระ อยู่ดีๆก็ทางหน้า บ้าไปแล้ว ใจหายแวบเดี๋ยวอินซีตัวแพงไปอีกเดียว big win big win 450นะฮะโอ้โหเกือบเท่าทุนแล้วนะ ผมเกือบเท่าทุนแล้ว นะสล็อตเวลาเล่นนะผู้ชมถ้าได้แล้ววนหนีนะผมนะ แต่เราได้ big win เรายังไม่ได้กำไรนะฮะ ตามก่อนตามก่อนนะต้องตามก่อน ตามจนกว่าจะเข้า free game นะฮะ จ่ายรัวๆจ่ายรัวๆเดี๋ยว free game มาแน่ถ้างี้ ยังไง โอ้ผมรอลุ้นเลยตอนเนี้ย โอ้ยมีแต่2 เหรียญ2 เหรียญลงมานะฮะ เอ้ย buffalo ว่ะ เวลาแตก buffalo ได้เสียงเท่มากเลย buffalo เอาละผมเข้า free game 3 เหรียญ8หมุนมา8 ฟรีสปิน มาดูความบันเทิงเกมนี้กันดีกว่า มันหมุนไวไปปะเนี่ย คูณ2อ่ะได้เพิ่มรอบอีก ได้อีก5หมุนเหรอโอ้ยเอาเรื่องนั้นเอ้ย โอ้โหดอกนี้คูณ3คูณเท่าไหร่ big ครับผมโอ้ย เท่าไหร่ดีกว่ามารุ้นกันเลยโอ้โหคุณพระ โอ้ย mega win ไปแล้วนะผมว่าเกินพันแน่นอนดอกนี้ไม่อยากจะเชื่อ 1,995 บาท บอกเลยว่ากูกำไรแล้วอะ ตอนเนี้ย บอกเลยว่ากำไรแล้วนะท่านผู้ชมนะ2,100เด้กำไรมา1,000ก็โอเคนะ ไม่แย่นะท่านผู้ชมนะ ก็กำไร1,000นะ ขำๆไปท่านผู้ชมนะ bet 50ทีหนึ่งไหม จ่ายซะงั้นนะฮะ bet 50มันจ่ายคืนนะอ้าวกดไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> แต่เมื่อกี้มันเข้า free game bet 50มาอีกทีที่ผมช็อกเลยนะ โอเคท่านผู้ชมนี่เราก็ได้กำไรมา1,100แล้วเราก็พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ นะเล่นแบบ play safe เอา ค่อยๆปั่นหาแตกมาหน่อยแล้วไปดีกว่านะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
Make it clap.